ส่งให้พ่อแม่แล้วก็น้องจูลี่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่เพนก็นั่งอยู่ที่ออฟฟิศที่ห้องคุณหมอค่ะกำลังรอ แล้วอันนี้ก็เป็นภายในที่นั่งรอคุณหมอค่ะ ก็จะมีภาพต่างๆ เพื่อที่จะให้ชมไม่ให้เหงาเวลานั่งรอค่ะ แล้วใครที่มีเด็กเขาก็มีที่เล่นให้เด็กเล่นค่ะ เล่นขายของค่ะ นี่ค่ะเป็นอย่างนี้ เดินออกมาจากห้างหมอแล้วค่ะเพื่อนๆ ข้างในนี้มันจะเป็น center ค่ะ แต่คนไม่เยอะดูเงียบจัง ขาออกจากที่ไปหาหมอมาแล้ว เสื้อผ้าร้านนี้ค่ะแม่เพนชอบมากเลย เนื้อผ้าดีราคาไม่แพงมาก ชอบมากเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมตรงนี้ออกมาจากร้านหมอแล้วค่ะเพื่อนๆ หนาวน่าดูเลย วันนี้ลบสิบสามค่ะ โอ้โหหนาวหนาว <laughs> เดี๋ยวขอใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือแล้วก็บางทีนี่เดินใส่แล้วก็มันสั่นค่ะ ขนาดยืนใส่ยังสั่นเลย <laughs> กะว่าจะไม่ใส่ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าต้องใช้มือเปิดกล้อง ถ้าใส่ถุงมือแล้วไปแตะไปแตะไปแตะอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ไปไหนมาไหน <laughs> ก็เลยต้องถอดถุงมือ แตะเสร็จก็ใส่ถุงมือ ถนนลื่นมากเลย อันนี้ก็ห้างอยู่ด้านหลัง ห้างที่แม่เพนไปหาหมอนะคะ มาหาหมอก็มาแต่วัน เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องแบบสเตรสนะคะเพื่อนๆ มาก็มาดูเสื้อผ้าโตเตโตเตนิดหน่อยค่าเวลา ออกมาก็มาฆ่าเวลาอีกค่ะเพื่อนๆ ได้ได้เสื้อลดราคามาตัวหนึ่ง <laughs> แม่เพนซื้อแต่ของลดราคา <laughs> ของเต็มราคานั้นอ่ามันมีแต่ว่ามันมีไม่บ่อยค่ะเพื่อนๆ และช่วงใกล้จะปีใหม่อะไรเงี้ย มันจะลดราคาไม่ใช่ใกล้จะปีใหม่ละค่ะ หลังปีใหม่ค่ะ เดือนมกรานี้จะลดราคาอื้อเลยค่ะเพื่อนๆ อืม มาไม่ทันลดอุ้ย มาไม่ทันไฟเขียวค่ะ ต้องรออีกรอบหน้า รอแป๊บหนึ่ง โอ้ลมเย็นมากเลย ลมเย็นวอดวอดวอดเลย ไปหาหมอมาค่ะวันนี้ ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่า อยู่ๆหมอก็บอกว่าเดี๋ยวจะตรวจนั่นตรวจนี่ ความจริงน่ะแม่เพนจะมาหาหมอเพื่อฉีดวัคซีนแค่แก้ไข้หวัดใหญ่ จะฉีดวัคซีนแก้ไข้หวัดใหญ่อย่างเดียว ทีนี้คุณหมอเขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้เช็คให้นะ เขาก็เช็คนั่นเช็คนี่ค่ะ เช็คเลือด เอ๊ะรถมา แต่ไฟเขียวอยู่ค่ะเพื่อนๆ <laughs> ไฟเขียวอยู่ หมอเขาก็ให้เช็คนั่นเช็คนี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะเดินเข้าไปข้างในไปดูเดินข้างในดีกว่า เพราะว่า รถมัน วิ่งแล้วมันหนวกหูมากเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ข้ามถนนมาแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> ต้องยืนรอตรงไฟแดง หนาว หนาวต้องเอาผ้าคลุมหนาวจัดๆ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะ เดี๋ยวแม่เพ็ญ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะไปนั่งพูดที่บ้านดีกว่าค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันหนาวมากเลย ไปถึงบ้านเดี๋ยวจะ นั่งสนทนากันค่ะ เรื่องมาหาหมอค่ะ เดินเข้ามาในซอกค่ะเพื่อนๆมันหนาวจัด หนาวมากเลยแล้วแม่เพ็ญก็เลยเอาผ้ามาปิดจะได้อุ่นๆค่ะ โอ้ย แม่เพ็ญเอาผ้ามาปิดปากเอาไว้เวลาหายใจ ลมหายใจเราก็จะอุ่น แล้วมันจะจะไม่หนาวจัด <laughs> เดิน เดินออกมาข้างนอกอย่างเงี้ย ถ้ามีแมสก็ดีนะคะเพื่อนๆถ้ามีแมสปิดเอาไว้ แล้วมันจะทำให้ หน้าละอุ่นค่ะ เอ้ย หนาว นี่แหละค่ะชีวิตคน เมืองนอกเมืองนาหน้าหนาวอยู่ลำบากหน่อย ถ้า อยู่คนเดียวไปอยู่ที่เมืองไทยถ้ามีเงินพอนะคะ ไปอยู่เมืองไทยหน้าหนาว แล้วก็ กลับมาที่นี่หน้าร้อน หนีความร้อนหนีความหนาว <laughs> ที่นี่หน้าร้อนจะจะดี หน้าหนาวหนาวจัด แต่เมืองไทยหน้าร้อนร้อนจัด หน้าหนาวกำลังพอดี <laughs> ก็ยังไม่รู้เลยค่ะเพื่อนๆ <laughs>
ไปหาหมอครั้งนี้ก็เพื่อที่จะไปฉีดวัคซีนแก้ไข้หวัดใหญ่อย่างเดียวค่ะ แต่คุณหมอบอกว่าให้เช็ค เยอะๆ เพราะว่าเห็นอาการแม่เพ็ญไม่ดี แล้วคุณหมอก็ตรวจเลือดเช็คเลือดเอาเลือดไปตั้งหลายหลอด แล้วส่งแม่เพ็ญเข้าห้องอีกห้องหนึ่งเพื่อที่จะไปเช็คสุขภาพ โดยเอาสายไฟต่างๆมาติดกับร่างกายแม่เพ็ญแล้วก็เช็คค่ะ ขากลับจากไปหาหมอแม่เพ็ญก็เลยแวะเข้าไปร้านดอกไม้เพื่อที่จะไปซื้อดอกไม้กลับบ้านด้วยค่ะ
มาหาดอกไม้เหมือนดอกไม้ที่คุณแฟนซื้อให้เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยค่ะ สงสัยจะไม่มีหาไม่เจอ เพราะว่ามันอยู่ได้นาน อยู่ได้นานมากเลยค่ะ มาแล้วค่ะเพื่อนๆอุ้ยเหนื่อยมากเลย แวะไปซื้อดอกไม้มาด้วย เพราะว่าเดี๋ยวจะเอามาขึ้นหิ้งหนาวพูดก็ยาก เดินก็ยาก เจ็บมือ <laughs> เจ็บปลายเท้ารองเท้า ปลายเท้าไปนิ้วเท้าค่ะเพื่อนๆ นิ้วเท้านิ้วมือมันจะเย็นมันจะหนาว พูดก็ช้า เพราะว่ามันหนาวค่ะ ลิ้นมันแข็ง โอ้ลบสิบสามค่ะวันนี้ หนาวจัดหนึ่งสองสามพร้อมแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้ง่ายๆค่ะ คือขนมปัง <laughs> คนละแผ่นก็มีผลไม้ มี อ่า เขาเรียกว่าอะไร มะเขือเทศค่ะ สุขภาพค่ะ ให้น้องจูลี่กับให้บรรพบุรุษค่ะ คนละจาน และนี่ก็เป็นดอกไม้จัดเตรียมไว้แล้วค่ะ จะขึ้นหิ้ง อันนี้ของพระขึ้นหิ้งใหญ่ของพระกำใหญ่หน่อย ส่วนนี้ของบรรพบุรุษค่ะ วันนี้สามดอกสำหรับน้องจูลี่นะคะ ดอกเดียว จัดเป็นดอกเดียว รักอมตะ อย่างเงี้ยค่ะ สวยมาก ส่วนข้างๆนี้เป็นดอกไม้ที่แม่เป็น แม่เป็นไม่ทิ้งกับเพื่อนๆ ให้ดู <laughs> วางไว้นี้ ตรงนี้ <laughs> ไฟจะได้ส่องหน่อย จะได้มองเห็นชัดๆ สวยสดเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยเสียดายมากเลย มันงาม ก็เลยเก็บเอาใส่ใส่แจกันเอาไว้ จะไปตั้งบนโต๊ะค่ะ จะตั้งบนโต๊ะ โต๊ะรับแขก น้ำนี่ก็เตรียมไปแล้วค่ะ ของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็ของพ่อแม่น้องจูลี่ ของพญานาคพญาเต่าเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม เดี๋ยวขึ้นหิ้งค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ข้าวปลาอาหารส่งถึงที่ข้าวปลาอาหารแล้วก็ดอกไม้ค่ะ ส่งให้พ่อแม่แล้วก็น้องจูลี่ค่ะ ให้เขากิน ให้ทุกวันวันนี้เป็นวันใหญ่ด้วยค่ะเป็นวันดี แต่ให้ทุกวันค่ะ ส่วนหิ้งพระแม่เพ็ญก็ได้เอาดอกกุหลาบ ขึ้นแล้วค่ะอาทิตย์นี้เป็นกุหลาบค่ะเพื่อนๆ
ส่วนคนที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามเลยค่ะติดตามชมแม่เพ็ญและให้กำลังใจแม่เพ็ญนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ